ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา นักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างเบิ้ลปทุมราช ได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์น้องแคลรี่ ส่งกลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวพร้อมข้อความระบุว่าเดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคริสต์มาส ล่าสุดหนุ่มเบิ้ลทนคิดถึงไม่ไหวตัดสินใจบินลัดฟ้าไปหาแฟนสาวถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ร่วมฉลองคริสต์มาสกันสองต่อสองสุดอบอุ่น ก่อนจะอวดซีนหวานๆสอนแครี่ร้องเพลง ซึ่งทริปนี้หนุ่มเบิ้ล plan ไว้ สิบห้า วัน ว่าอยากจะลองไปรับบรรยากาศคริสต์มาสที่ต่างประเทศดูบ้าง ส่วนเรื่องแต่งงานยังไม่คิดขอโฟกัสทุกวินาทีที่รู้จักกันดีกว่า แต่ก็มีแอบคิดอยากเห็นลูกของตัวเองอยู่นะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ซึ่งรักครั้งนี้หนุ่มเบิ้ลก็คบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปีแล้วจ้า